ที่เห็นอยู่ด้านหลังพี่หนึ่งครับ ตอนนี้จะเป็นเจ้า FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า ช่วงต่อตัวถัง ห้าจุดหก เมตร ติดตั้งตู้เย็นนะฮะ แล้วก็เครื่องทำความเย็นเป็นของ Mitsubishi ตัวนี้มีการการันตีนะครับของเครื่องทำความเย็น Mitsubishi นี้หนึ่งปีเลยครับ สนใจสอบถามได้ที่หนึ่งครับสำหรับตัวเจ้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าตัวนี้เป็นยังไงเดี๋ยวพาไปชมครับ เจ้าตัว FR คันนี้นะครับ ช่วงต่อตัวถังครับจะอยู่ที่ ห้าจุดหก เมตร อันนี้เป็นต่อตู้ลักษณะของตู้รักษาความเย็นนะครับ แล้วก็เครื่องทำความเย็นเนี่ยก็จะเป็นของมิตซูตัวนี้ยังเป็นยูโรสามอยู่นะฮะ ยังเป็นราคาเก่า ยูโรสามเนี่ยแตกต่างจากยูโรห้ายังไง ลดมลภาวะที่เป็นพิษนะครับ ค่าของออกไซด์ของ Carbon Monoxide ให้เหลือน้อยกว่าเดิม และค่า เอ็ม พี จะต้องปล่อยให้น้อยกว่า M ตัวตัวยูโรสามนะครับ ถึงจะผ่านยูโรห้า เมื่อมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงในระบบของเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นจะทำให้ในเรื่องของต้นทุนก็จะสูงขึ้น ถ้าท่านใดสนใจตอนนี้นะครับ บอกได้เลย ตอนนี้ยังเป็นราคาเก่า และราคาพิเศษด้วย หรือท่านใดมีงานอยู่แล้ว จะขยายงาน ติดเรื่องเงินดาวนิดๆหน่อยๆ ติดเรื่องเงินดาวมาปรึกษาพี่หนึ่งได้ มีทางออกครับ แล้วก็จะเป็นแอร์มิซูสวยๆแล้วครับตัวนี้เย็นได้ดีมากสองคันครับรอส่งมอบฮะ รอส่งมอบกัน จดทะเบียนก่อนเราส่งมอบเดี๋ยวเราไปชมภายในตู้กันนะฮะว่าภายในตู้ ติดตั้งเป็นแบบไหนครับอันนี้จะเป็นด้านหลังครับตู้นี้จะเป็นของพี่เบิ้มภายในตู้ก็ประมาณ จุดเด่นของตัวแอร์มิซูนี้ของเขานะครับ เครื่องทำความเย็นนะครับแอร์เย็นเนี่ยไอคอยเย็นนะครับ จะไม่เปลืองเนื้อที่เลยเขาจะฝังอยู่ที่ผนังเลยนะฝังที่ผนังเลยตรงนู้นแล้วเย็นเร็วด้วย เย็นเร็วลงไวอันนี้เป็นพื้นนะครับ เป็นลายตีนเป็ดครับนี่เป็นผนังครับโอเคหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าประหยัดสุดบรรทุกคุ้มสุดนะครับ ติดตั้งตู้เย็นเช่นเดียวกัน มีความหลากหลายในเรื่องของการติดตั้งเครื่องทำความเย็นครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องความเย็นของโคเวแล้วก็ของเดนโซแล้วก็ล่าสุดเลยครับที่เราเห็นก็จะเป็นของมิตซูบิชิเรามีความหลากหลายแล้วแต่ความถนัดของลูกค้าที่เลือกการใช้งานนะครับ เรามีความชำนาญในด้านของเครื่องทำทำความเย็นและตู้เย็นครับ ยังไงติดต่อได้ที่พี่หนึ่งนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วให้พี่หนึ่งทำคลิปอะไร คอมเมนต์ไว้ได้ครับ เดี๋ยวพี่หนึ่งจะทำให้ครับ จะนำเสนอในครั้งต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ